เขาบอกว่าขึ้นแท่นเศรษฐีนีซื้อบ้านหลังใหม่อีกแล้ว
โอ้ยยังค่ะยังค่ะยังไม่ได้ซื้อแค่ดูดูไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ น่าจะเร็วๆนี้ดูค่อยๆดูบ้านมันเป็นเรื่องใหญ่
ทำไมถึงตัดสินใจว่าอยากมีบ้านอะไรยังไงอะคะ
ก็ตอนที่หญิงมีปัญหาอะไรเงี้ยตอนนั้นก็อยู่แบบกับคุณแม่ก็เช่าอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราโตแล้วเราทำงานได้แล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะต้องมีความรับผิดชอบแล้วอะไรเงี้ย
ไปดูแถวย่านไหนมาบ้างอะ
ก็ไม่ไกลบางนาอะไรเงี้ยเด็กบางนาตั้งแต่เกิด
หลังนึงนี่10 ล้านอัพเลยป่ะครับ
โอ้ยไม่หรอกค่ะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะก็อยู่กับแม่แค่สองคนเอง
ตอนนี้ตั้งงบเท่าไหร่
ก็หญิงว่า ก็ต้องดูก่อนว่าบ้านแถวนั้นมันก็จะค่อนข้างได้พื้นที่หน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องรอดูแต่ว่าตัวหญิงเองหญิงก็คงเอาที่พอดีพอดีไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็คือปลดหนี้เรียบร้อย
ค่ะก็เรื่อยๆก็ตอนนี้ก็มีผ่อนกับธนาคารมีอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่าตอนนี้อยากทำหน้าที่ของลูกแต่ว่ามีบ้านมีอะไรอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ก็โตแล้วอ่ะก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องเอาแทนที่จะเอาเงินไปทำเรื่องอื่นไปช้อปปิ้งก็เอามานะทำเป็นภาระในเรื่องของบ้านในเรื่องของอะไรที่เป็นอสังหาดีกว่า
คือท่านมองในอนาคตเลยไหมครับว่าแบบจะเป็นเรือนหอหรือต้องมาอยู่ที่นี่อะไรอย่างนี้
โอ้โห โอ้ยไม่ค่ะอันนี้เป็นบ้านของตัวเองก่อนค่ะ
หญิงมองกล้อง
ค่ะ ปรึกษาคุณแม่แล้วค่ะเพราะมันเป็นของชิ้นใหญ่อะค่ะก็ต้องปรึกษากันที่บ้านอยู่แล้วค่ะ อะไรนะคะ แม่ก็ดีใจใช่ค่ะ
แม่น้อยว่าไงบ้างแม่น้อยว่าไงบ้าง
แม่ก็ดีใจว่าจริงๆว่ามันก็เป็นสิ่งที่คุณแม่อยากได้มาตลอดชีวิตอะไรเงี้ยตั้งแต่เรามีปัญหากันอยู่ว่าบ้านก็เป็นที่ที่ อยู่แล้วมันต้องอยู่แล้วเสริมอยู่แล้วดีมันก็ต้องดูหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วพาคุณแม่ไปดูด้วยไหมอะครับ
ไปดูค่ะหลักๆคุณแม่ไปดูนั่นแหละแล้วคุณแม่ก็จะเอามาให้เราดูว่าเขาอยากได้หลังไหนอะไรเงี้ย
ประมาณไหนอ่ะถามถึงอีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเห็นแบบเรากับอ๋อมไปเดินห้างด้วยกันที่แถวพารากอนอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ ไม่ได้ไปนะคะไม่ได้ไปค่ะ วันอังคารวันที่เท่าไหร่
มาลง
20 20
อังคารที่ 20
หญิงน่าจะอยู่งานนะหญิงน่าจะมีงานใช่ค่ะ
หญิงมองตรงหน่อยครับ
ค่ะมองตรงค่ะ
ไม่ได้ค่ะบอกว่าเห็นแบบเดินไปเหมือนไปเที่ยวไปช้อปปิ้งด้วยกันเลย
โอ้ยไม่มีค่ะไม่มีค่ะ20หญิงน่าจะทำงานอยู่ค่ะใช่
แต่ได้เจอยืนยันล่ะ
แต่มี
หญิงว่าไม่น่ามีนะคะเพราะว่าหญิงวันที่20หญิงว่าหญิงทำงานน่าจะเปิดตัวหนังเปล่า เปิดตัวหนัง
แต่ได้เจอหรือว่าได้คุยกับพี่อ๋อม
อะไรนะคะ
วันนั้นมีแหล่งข่าวจิตสัมผัสไง
กี่สัมภาษณ์
ใช่ใช่มีงานจิตสัมผัส
ไม่ได้พาออกอะไรมา
ไม่ ได้เจอกันค่ะ
เปล่าวันนั้น
วันนั้นถ้าผู้ชายก็มี พี่ป้อง <laughs> มีพี่ปูแบ็คเฮดอะไรอย่างงี้ใช่คงไม่ใช่อะค่ะ
แต่ไม่ใช่
แต่คือยืนยันว่าวันนั้นไม่มีอ๋อมไปร่วมงานแน่นอน
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะใช่ค่ะ
แต่ยังมีคุยกับ
ยังคุยกันอยู่หรือเปล่า
เป็นเพื่อนกันเราก็คุยกันค่ะ
ได้เจอ
แต่ว่าไม่ได้เจอค่ะไม่ได้เจอค่ะ
คุยกันบ่อยไหมครับ
ก็ไม่บ่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้หญิงเองหญิงก็งานเยอะใช่ค่ะ
พี่หญิงค่ะมันมีข่าวว่าเราแบบว่าเบี้ยวนัดสัมภาษณ์สื่อมารับงานอีเวนต์นะคะอันนี้จริงหรือเปล่าเอ่ย
หืม เดี๋ยวนะสัมภาษณ์สื่อรับงานอีเวนต์ไม่จริงนะอาจจะ
มีแบบว่าได้
อ๋อถ้ามีคุยค่ะตอนแรกว่าจะต้องคุยกับ
คุยหรือว่าได้นัดสัมภาษณ์ใครไว้ไหม
เป็นคอลัมน์ของหนังสือพิมพ์เล่มนึงแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องคิวนิดหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งมันมีปัญหาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะว่าเขาด่วนนิดนึงแล้วเขาก็อยากปิดเล่มอะไรเงี้ยต้องข ขอโทษจริงๆเพราะว่าคิวมันค่อนข้างช่วงนี้มันทั้งคอนเสิร์ตทั้งละครด้วย
แต่ก็ไม่ได้
แต่ก็บอกเขาว่าแบบขอเป็นโทรสัมภาษณ์ได้ไหมถ้าโทรสัมภาษณ์หญิงโอเคมากใช่เพราะเขาไม่ได้หนีค่ะเพราะว่าเขาอยากได้ภาพถ่ายด้วยอะไรเงี้ยหญิงก็แบบคือณวันนี้คือตอนช่วงนี้หญิงไม่สามารถจริงๆอะไรเงี้ยก็ขอแบบวันนี้จริงๆก็นัดให้มาเจอที่นี่ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวหญิงก็ต้องไปถ่ายละครต่ออะไรเงี้ย
ค่ะ แต่ก็เป็นการคุยกันแบบเข้าใจไม่ได้มีปัญหาหรือว่า
ใช่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ ซีเรียสค่ะเพราะจริงๆพี่เขาเองก็โทรหาหญิงโดยส่วนตัวแล้วก็หญิงแต่ว่าเรื่องของคิวเนี่ยคงต้องไปดูกับทางผู้จัดการอะไรเงี้ยแต่ว่าคิวช่วงนี้คือละครก็ใกล้ปิดกล้องแล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้หญิงปิดกล้องดาวเกี้ยวเดือนมาสุดท้ายของหญิงดังนั้นมันไม่สามารถขยับอะไรได้จริงๆ